ครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้าถ้า
ครับ ครับ
รัฐบาลอุ๊งอิ๊งยังเอาชนะใจประชาชนไม่ได้จริงๆมันจะเป็นเชื้อไฟที่มันจะไปโหมหรือจะไปจุดให้นิติสงครามให้ไฟนิติสงครามเนี่ยมันติดเร็วขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับผม ถูกต้องครับพี่ เพราะเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ผมเสนอไปสามข้อเนี่ยมันอยู่ในอำนาจของของคนเป็นนายกรัฐมนตรีหมดเลยทำได้ด้วยตัวเองตั้งแต่วันนี้
อืมอืมอืม ครับ
นะฮะแล้วผมเรียนนะครับว่าปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าผลงานไม่ออกมาเนี่ยต่อไปเนี่ยนะครับกลไกของรัฐก็จะเกียร์ว่าง
อืม ครับ
นะครับเพราะเราต้องยอมรับว่ากระแสของฝ่ายแค้นเนี่ยต้องบอกว่าสูงและมาเร็วเกินกว่าสมัยรัฐบาลนายกปู
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าประชาชนไม่เห็นผลงานนะครับประกอบกับฝ่ายแค้นโหมโหมไฟสองอันนี้มาบรรจบกันเมื่อไหร่นิติสงครามก็มีความชอบธรรมเท่านั้นครับผม
ครับ โอเค
ครับผม
นิติสงครามก็รอแค่ความชอบธรรมเท่านั้นนะอาจารย์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ